หลวงพ่อจะค้างที่วัดไทยนาลันทากี่คืนคะ คืนเดียว พรุ่งนี้ชมมหาวิทยาลัยนาลันทาแล้ว จะเดินทางไปปัตตนะ แล้วโยมล่ะ จะค้างที่วัดไทยพุทธคยากี่คืน สมภารวัดป่ามะม่วง ถามอุบาสิกาที่บอกว่า เคยไปเข้ากรรมฐานที่วัดท่าน สองคืนค่ะ มะรืนนี้จะเดินทางไปพาราณสี เป็นอย่างไรบ้าง อินเดียกับบ้านเราเหมือนกันไหม ต่างกันลิบลับเลยค่ะ อินเดียลำบากมาก นี่ถ้าหนูไม่เคยไปเข้ากรรมฐานที่วัดหลวงพ่อ คงทนไม่ได้ การเข้ากรรมฐานเป็นการฝึกความอดทน หนูจึงอดได้ทนได้ คิดเสียว่ามาสร้างขันติบารมี แล้วเข็ดไหม คิดจะมาอีกหรือเปล่า ท่านถามอีก ไม่เข็ดค่ะ หนูคิดว่าจะมาทุกปีจนกว่าสังขารจะไม่อำนวย จริงๆนะคะหลวงพ่อ ถึงเมืองอินเดียจะเต็มไปด้วยขอทาน และไม่เจริญเท่าบ้านเรา แต่ก็เป็นที่ที่เราสัมผัสกับความสงบวิเวกได้ ทำให้คิดย้อนไปถึงสมัยพุทธกาล ว่าที่คนเข้าบรรลุธรรมกัน โดยไม่ยากนัก เพราะสภาพแวดล้อมอำนวย บ้านเราหาที่สงบวิเวกแบบนี้ ยากมาก หนูเพิ่งจะเข้าใจว่า ทำไมคนทั่วโลก จึงพากันหลั่งไหลมา อินเดีย ปีหนึ่งเป็นล้านล้าน เพราะพวกเขาต้องการมาสัมผัสกับความสงบวิเวกนี่เอง อีกคนจึงช่วยเสริมว่า แล้วเวลานั่งวิปัสสนาจิตตั้งมั่นได้เร็วมาก หนูคิดว่าถ้าได้ปฏิบัติอยู่ที่นี่สักหนึ่งปีจะต้องได้เป็นพระโสดาบันแน่ แต่บางคนไม่ต้องนั่งวิปัสสนา ก็เป็นพระโสดาบันได้ ท่านหมายถึงโยมเสงใจบุญ สามีของโยมผ่องใสใจบุญ จะเป็นไปได้อย่างไรคะหลวงพ่อ คนที่จะสำเร็จมรรคผล จะต้องเจริญวิปัสสนาไม่ใช่หรือคะ หลวงพ่อสอนหนูมาอย่างนี้ หนูยังจำได้ สงสัยหลวงพ่อจะลืม หล่อนเย้า หลวงพ่อไม่ลืมเพราะเจริญสติทุกวันเป็นนิจศีล คนที่เจริญสติเป็นนิจศีล จะมีสติดี ไม่หลงลืมง่าย เมื่อรู้ว่าสตรีทั้งสองเคยมาเข้ากรรมฐาน ท่านจึงเปลี่ยนจากอาตมา มาเป็นหลวงพ่อเพื่อแสดงถึงความคุ้นเคย ถ้าอย่างนั้นก็แปลว่าคนที่เจริญสติทุกวันจะไม่เป็นโรคสมองเสื่อมใช่ไหมคะ หล่อนหมายถึงโรคอัลไซเมอร์ ไม่เป็นแน่นอน หากปฏิบัติได้ถึงขั้น แต่ถ้าปฏิบัติจิ้มจิ้มจ้ำจ้ำ มีสิทธิ์เป็นได้ นิมนต์หลวงพ่อเดินขึ้นเขาได้แล้วครับ พระเจริญเดินมานิมนต์ หลังจากให้เวลาคณะผู้แสวงบุญไปเข้าห้องสุขาก่อนที่จะขึ้นเขา จะได้ไม่ไปปัสสาวะบนเขา ซึ่งเท่ากับไม่เคารพในพุทธสถาน หลวงพ่อไปก่อนแล้วนะ ขอให้โยมเดินทางโดยปลอดภัย มากันกี่คนล่ะ มาทัวร์อะไร ท่านถามสองข้อในคราวเดียว เนื่องจากเวลามีน้อย ยี่สิบเก้าคนค่ะ มาศรัทธาทัวร์ หลวงพ่อล่ะคะ มากี่คน แล้วก็มาทัวร์อะไร หล่อนคงจะเชี่ยวชาญการย้อนถาม จึงสามารถย้อนถามท่านพระครูทุกครั้งที่ท่านถามหล่อน จำนวนเท่ากัน แบ่งเป็นพระห้า โยมยี่สิบสี่ มาสุทธิธรรมทัวร์ ท่านพระครูตอบแล้วจึงเดินไปเข้ากลุ่ม อุบาสิกาทั้งสองกราบท่าน แล้วจึงเดินไปยังห้องสุขา ที่คนในคณะของหล่อน ยังยืนรอคิวอยู่ เนื่องจากมีห้องน้ำเพียงสี่ห้อง เก็บค่าบริการคนละหนึ่งรูปี สมภารวัดป่ามะม่วง บอกเคล็ดลับการขึ้นเขาว่า ถ้าไม่อยากเหนื่อยมาก ให้หายใจยาวๆ จากจมูกถึงสะดือ และจากสะดือถึงจมูก ท่านอธิบายแบบรวบรัด ทำอย่างไรครับหลวงพ่อผมยังไม่เข้าใจ เด็กหนุ่มอายุสิบแปดปีถาม เขารับจ้างบิดามารดามาแสวงบุญด้วยเงินสองแสนบาท เพื่อจะนำเงินไปทัวร์ยุโรป ในช่วงปิดภาคฤดูร้อน เหตุที่มาเพราะอยากได้เงิน เขาจึงไม่สนใจเรื่องใดๆที่ได้รับฟัง และเพราะถูกจัดให้นั่งหลังสุด เขาจึงรู้สึกอึดอัดขัดข้อง เพิ่งจะรู้สึกดี ก็ตอนจะขึ้นเขาคิชกูฏ ซึ่งดูท้าทายความสามารถของเขา หมายความว่า เวลาหายใจเข้า ให้หายใจยาวๆสูดอากาศเข้าไปในปอด ตั้งแต่จมูก ลงไปถึงสะดือ ไหนลองทำสิ หายใจเข้าอย่างเดียว อย่าเพิ่งหายใจออก ให้กักลมไว้ก่อน เขาพยายามทำหากก็ไม่สามารถกักลมไว้ได้เพราะไม่คุ้นเคย คนอื่นๆทั้งบรรพชิต และคฤหัสถ์ก็ทำไม่ได้กัน มีหลวงพ่อวัดดอนเมืองเท่านั้นที่ทำได้เพราะท่านเจริญอานาปานสติอยู่เป็นประจำ ทำไม่ได้ครับ เด็กหนุ่มบอกอีกเขาเริ่มจะสนใจ เพราะการทำไม่ได้เป็นการท้าทายให้เขาใช้ความพยายาม อีกอย่างหนึ่งเขารู้สึกศรัทธาในท่านพระครู หากก็ไม่มีโอกาสได้พูดกับท่าน เนื่องจากถูกจัดให้นั่งหลังสุด ลองใหม่ พอหายใจเข้าแล้วกลั้นหายใจ อย่าเพิ่งหายใจออก เสร็จแล้วตั้งสติไว้ที่สะดือ ปล่อยลมจากสะดือ กลับออกมาทางจมูก อย่าปล่อยลมออกมาทางเบื้องล่างนะ ประเดี๋ยวจะทำให้อากาศไม่บริสุทธิ์ ท่านพูดยิ้มยิ้ม ฉันปล่อยออกไปทีหนึ่งแล้วจ้ะหลวงพ่อ มันกลั้นไม่อยู่จริงๆแม่ชีป่วนสารภาพเสียงอ่อย ไม่เป็นไร แล้วก็แล้วกันไป ขอให้ลองใหม่ ยอมเสียเวลาตรงนี้สักห้านาที แล้วค่อยไปทำเวลาตอนเดินขึ้น รับรองว่า กำไรมหาศาล คณะผู้แสวงบุญพากันทำตามด้วยความตั้งอกตั้งใจ ไม่ช้าก็พอทำได้ เพราะมีศรัทธาเป็นทุนเดิมอยู่ เอาล่ะ ทีนี้เวลาเดินขึ้นก็ให้กำหนดในใจว่า ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ไปเรื่อยๆ คือเท้าขวา ก้าวก็กำหนดขวา เท้าซ้ายก้าว ก็กำหนดว่าซ้าย เมื่อจิตจดจ่ออยู่กับการก้าวเดิน ก็จะช่วยผ่อนคลายความเหนื่อยให้น้อยลง ยิ่งถ้าใครเดินจงกรมเป็น จะไม่รู้สึกเหนื่อยเลย ลูกศิษย์อาตมาคนหนึ่ง อายุเจ็ดสิบกว่า เขาบอกว่า ไปเที่ยวเขาวงพระจันทร์ ก็เดินจงกรมขึ้น พวกวัยรุ่นพากันวิ่งออกหน้าไปก่อน แล้วก็หันมามอง พลางคิดตำหนิในใจว่า ยายแก่คนนี้ไม่รู้จักเจียมสังขาร พอดีเขาปฏิบัติมานานจนได้เห็นหนอ จึงรู้ว่าถูกเด็กสบประมาทเข้าแล้ว เขาก็คิดในใจว่า เอาเถอะ เดี๋ยวยายจะไปถึงยอดเขาก่อนพวกเธอ พอเดินไปได้ครึ่งทาง ก็พบวัยรุ่นกลุ่มนี้ นั่งพักเหนื่อยอยู่ที่ศาลาริมทาง เหงื่อไหลไคลย้อยกันเลย เขาก็เดินจงกรมต่อไปจนถึง ก็ไปไหว้พระสวดมนต์อยู่ประมาณหนึ่งชั่วโมง จึงเดินลง ปรากฏว่าเด็กกลุ่มนั้นเพิ่งจะถึงยอดเขา ท่าทางอ่อนระโหยโรยแรง พอเห็นเขากำลังจะเดินลงโดยไม่มีท่าทางเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เลยพากันตั้งสมญาให้ใหม่ว่า เท่ามหัศจรรย์ ที่เขารู้เพราะได้เห็นหนอ หลวงพ่อครับผมอยากได้เห็นหนอต้องปฏิบัติกี่วันครับจึงจะได้ เด็กหนุ่มถามอย่างสนใจ แล้วแต่คน บางคนมาปฏิบัติเจ็ดวันก็ได้แล้ว แต่บางคนปฏิบัติมายี่สิบปียังไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นช่วงปิดเรียนภาคฤดูร้อนผมขอไปปฏิบัติกับหลวงพ่อนะครับ เขาพูดด้วยศรัทธา คิดว่าหากได้เห็นหนอ ก็จะไม่ไปทัวร์ยุโรปแต่จะนำเงินจำนวนสองแสนนั้นถวายหลวงพ่อองค์นี้เป็นค่าวิชา ตกลง แต่ตอนนี้เราเริ่มปฏิบัติการขึ้นเขากันได้แล้ว ท่านบอกแล้วจึงนำหน้าคณะ กระเป๋ารถสองคนเดินอยู่หลังสุด ตำรวจที่คอยดูแลความปลอดภัยเดินตรงกลาง เมื่อเดินไปได้ประมาณครึ่งทาง ตำรวจที่รักษาความปลอดภัย ซึ่งมีแผ่นเหล็กติดชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า อรุณรัศมี ก็พูดขึ้นด้วยเสียงอันดังว่า หยุดตรงนี้ก่อนหยุดก่อน คณะผู้แสวงบุญพากันหยุดเดิน พวกผู้หญิงที่ขวัญอ่อนมีอาการตกใจ คิดว่าคงเกิดเหตุร้ายขึ้น พระเจริญซึ่งคุ้นเคยกับตำรวจผู้นี้ดี จึงพูดขึ้นว่า เดี๋ยวนายอรุณรัศมีเขาจะทำหน้าที่เป็นมัคคุเทศก์ แล้วพูดกับตำรวจผู้คอยดูแลความปลอดภัยในสถานที่แห่งนี้ว่า เชิญบรรยายได้ ตำรวจร่างสูงใหญ่วัยสามสิบเศษ จึงบรรยายด้วยภาษาไทยสำเนียงแขกว่า ที่ตรงนี้พระเทวทัตกลิ้งก้อนหินใส่พระพุทธเจ้า แล้วก้อนหินก้อนนั้นอยู่ที่ไหนล่ะ ท่านพระครูถาม ตำรวจวัยสามสิบทำหน้าสงสัยเพราะฟังไม่รู้เรื่อง เขาเตรียมมาเท่าที่บรรยายเท่านั้นคือ ที่ตรงนี้พระเทวทัตกลิ้งก้อนหินใส่พระพุทธเจ้า นอกจากนี้เขาพูดไม่ได้ จึงส่งภาษาฮินดีถามพระเจริญว่า ท่านพระครูพูดว่าอะไร พระเจริญจึงบอกเป็นภาษาฮินดี เข้าใจคำถามแล้วเขาจึงตอบด้วยภาษาไทย สำเนียงแขกว่า อินิบายรู้ ท่านพระครูจึงพูดแยกเขาว่า ไม่รู้แล้วจะเป็นมัคคุเทศก์ได้อย่างไร ต้องพูดว่า ก้อนหินก้อนนั้นไปตกนรกอยู่เพราะได้ทำร้ายพระพุทธเจ้า จนถึงพระโลหิตห่อขึ้น พระเจริญต้องทำหน้าที่แปลงเป็นภาษาฮินดีอีก เพราะเขาไม่เข้าใจ ที่ต้องแปลงเพราะท่านไม่ได้เรียนอย่างเป็นระบบ จึงแปลไม่ได้ แต่พอจะแปลงให้พอสื่อสารกันรู้เรื่องได้ ขอบพระคุณพระคุณเจ้ามากครับ ผมได้ความรู้จากพระคุณเจ้ามากจะได้นำไปบรรยายให้นักท่องเที่ยวกลุ่มอื่นฟัง เขาพูดภาษาฮินดีและขอให้พระเจริญแปล พระหนุ่มจึงแปลงให้ท่านพระครูฟัง ท่านจึงบอกพระเจริญว่า ช่วยบอกเขาว่าผมพูดเล่น อย่าได้นำไปพูดกับคนอื่น ก้อนหินเป็นสิ่งไม่มีชีวิตจะไปตกนรกได้อย่างไรเล่า พระเจริญจึงต้องทำหน้าที่แปลงเป็นฮินดีอีกครั้ง จากนั้นจึงเดินกันต่อไป จนถึงถ้ำสุการขาตา นายอรุณรัศมีรีบบรรยายว่า นี่คือถ้ำปากหมูที่อยู่ของพระสารีบุตร ถ้ำหมูขุดไม่ใช่ถ้ำปากหมู เพราะตามรูปศัพท์คำว่า ขาตะแปลว่าถูกขุดแล้ว ท่านพระครูแย้งเขาไม่เข้าใจอีกเพราะเป็นประโยคที่ไม่ได้เตรียมมา พระมัคคุเทศก์ต้องทำหน้าที่แปลงอีก เข้าใจแล้วนายอรุณรัศมีจึงพูดใหม่ว่า นี่คือถ้ำหมูขุดที่อยู่ของพระสารีบุตร ไม่ใช่หมูขุด พูดใหม่หมูขุด หมูขุด ท่านพระครูทำหน้าที่ครู หมูขุด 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 นายอรุณรัศมีออกเสียงจนกระทั่งพูดได้ถูกต้อง เขานึกขอบคุณท่านพระครูที่ให้ความรู้แก่เขา ถ้ำสุกระขาตา ที่พระสารีบุตรบรรลุธรรมขณะถวายงานพัด แด่พระพุทธเจ้า ซึ่งกำลังแสดงพระธรรมเทศนา ชื่อเวทนาปริคหสูตร แก่ปริพาชก ผู้เป็นหลานของท่าน ที่ผมอาตมาได้บรรยายไปแล้ว มีใครจำได้บ้างว่า ปริพาชกคนนี้ มีชื่อและโคตรว่าอะไร ท่านพระครูถามคนเป็นแม่ชี จำไม่ได้แล้วจ้ะหลวงพ่อ แม่ชีป่วนตอบพร้อมกับหอบฮักฮักเพราะความเหนื่อย ทำไมถึงจำไม่ได้ล่ะ ก็อาตมาพูดไปเมื่อสองชั่วโมงที่แล้วนี่เอง แหม หลวงพ่อ ก็ที่เราสวดกันทุกเช้าไงว่า สัญญาอนิจจา แล้วจะให้ฉันจำได้อย่างไร แม่ชีพูดงอนงอน ชื่อทีฆานะคะ อคิเวสนะโคต แม่ชีท่องไว้นะ ทีฆนะคะ แปลว่าเล็บยาว สงสัยหมอนี่แกจะไว้เล็บ หลวงพ่อวัดดอนเมืองช่วยตอบ แกไม่ได้ไว้เล็บหรอกครับหลวงพ่อ แกไม่มีกรรไกรตัดเล็บต่างหาก ท่านพระครูยาวแก้เหนื่อย คณะผู้แสวงบุญฟังแล้วรู้สึกหายเหนื่อย ยกเว้นนายอรุณรัศมี กับหนุ่มกระเป๋ารถสองคน ที่ฟังไม่รู้เรื่อง จึงยังเหนื่อยอยู่ เหลืออีกนิดเดียวก็จะถึงพระคันธกุฎี ทางชันหน่อย ถ้าใครขึ้นไม่ไหวก็ให้รออยู่ที่ถ้ำสุกรขาตานี่ พระเจริญพูดพลางมองไปที่โยมผ่องใส และแม่ชีป่วน ฉันมาจากประเทศไทยยังมาได้ แล้วทำไม จะเดินไปถึงพระคันธกุฎีไม่ได้ ถ้าจะตายฉันก็ยอม โยมผ่องใสพูดด้วยใจศรัทธา ฉันก็เหมือนกัน ถ้าตายก็ถือว่าได้บุญมาก เพราะจะได้อยู่กับพระพุทธเจ้าที่นี่เลย แม่ชีป่วนยอมถวายชีวิต จากนั้นคณะผู้แสวงบุญจึงเดินขึ้นไปจนถึงพระคันธกุฎี ซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขา สวดมนต์ภาวนาและนั่งสมาธิกันเป็นเวลาอันสมควรแล้ว จึงพากันลง ขาลงไม่เหนื่อยเท่าขาขึ้น หากก็ต้องระวังไม่ให้หน้าขมำลงมา การสอนของท่านพระครู จึงยังประโยชน์ให้แก่ผู้แสวงบุญคณะนี้เป็นอย่างมาก เพราะทุกรูป คน ต่างลงมาถึงเชิงเขาได้อย่างปลอดภัยและอิ่มบุญ นายอรุณรัศมีเดินลงมาส่งถึงเชิงเขา เพราะรู้สึกศรัทธาในท่านพระครูยิ่งนัก สมภารวัดป่ามะม่วงฉลองศรัทธาด้วยการให้รางวัลเขาหนึ่งร้อยรูปี เขาดีใจจนน้ำตาไหล ไหว้แล้วไหว้อีก หัวหน้าทัวร์ให้เขาห้าสิบรูปี เหมือนที่เคยให้ วันนี้เขาคงมีเงินกลับบ้านหลายร้อยรูปีทีเดียว เมื่อทุกคนขึ้นรถเรียบร้อยแล้ว โชเฟอร์นำรถมาจอดหน้าสวนไผ่อันร่มรื่น ลงจากรถแล้ว พระมัคคุเทศก์จึงเดินนำหน้าไปยังลานกว้าง ปูด้วยต้นหญ้าเขียวขจี ท่านรู้ว่าบุคคลที่จะทำหน้าที่บรรยายได้ดีที่สุด คือสมภารวัดป่ามะม่วง จึงพูดพอเป็นสังเขปเพื่อไม่ให้เสียภาพลักษณ์นักมัคคุเทศก์ว่า บัดนี้พวกเราก็ได้มาถึงพระเวฬุวันมหาวิหาร ที่พระเจ้าพิมพิสาร ทรงถวายพระพุทธองค์เมื่อ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ปีมาแล้ว และที่พระเวฬุวันมหาวิหารแห่งนี้ ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ซึ่งต่อมาเรียกว่าวันมาฆบูชา ในโอกาสอันเป็นมงคลที่พวกเรา ได้เดินทางมาถึงพุทธสถานแห่งนี้ ผมอาตมา จึงใคร่ขออาราธนา หลวงพ่อวัดป่ามะม่วง ได้กรุณาบรรยายเรื่องโอวาทปาติโมกข์ให้พวกเราฟังด้วย ขอกราบอาราธนาครับ ท่านพระครูจึงบรรยายโดยไม่ได้ใช้ไมโครโฟน เพราะจะใช้ได้เฉพาะตอนอยู่ในรถเท่านั้น ท่านอารัมภบทว่า นมัสการพระคุณเจ้า และขอเจริญพรญาติโยม ผู้มีศรัทธาทั้งหลาย ผม อาตมา รู้สึกยินดีที่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้เชิญพระธรรมคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสาธยายให้พระคุณเจ้า และญาติโยมฟังในวันนี้ บัดนี้พวกเรา ได้เข้ามาอยู่ในขอบเขตแว่นแคว้น แดนพระพุทธองค์ และที่ที่เราประชุมกันอยู่นี้ก็คือ พระเวฬุวันมหาวิหาร ในอดีตกาลนานมา เป็นพระอารามแห่งแรก ในพระพุทธศาสนา ซึ่งถวายโดยพระเจ้าพิมพิสาร พระราชาแห่งแคว้นมคธ ในสมัยนั้น ทำไมพระเจ้าพิมพิสาร จึงถวายพระเวฬุวัน เพราะพระองค์ทรงตั้งความปรารถนาไว้ห้าประการ ตั้งแต่ยังทรงเป็นขัตติยราชกุมารคือ หนึ่ง ขอให้ได้รับพระบรมราชาภิเษก เป็นกษัตริย์ครองแคว้นมคธ สอง ขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาสู่แว่นแคว้นของพระองค์ สาม ขอให้พระองค์ได้เข้าเฝ้าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น สี่ ขอให้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ทรงพระกรุณา ประทานธรรมเทศนาแด่พระองค์ และห้า ขอให้พระองค์ได้รู้ทั่วถึงในธรรม ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงประทาน สรุปว่าพระองค์ทรงได้สมมโนรสตามที่ได้ทรงตั้งความปรารถนาไว้ พระพุทธองค์ทรงแสดงอนุปุพพิกถาคือ เทศนาที่แสดงไปโดยลำดับ เพื่อฟอกอัธยาศัยของผู้ฟัง ให้หมดจดเป็นชั้นๆ จากง่ายไปหายาก เพื่อเตรียมจิตของผู้ฟัง ให้พร้อมที่จะรับฟังอริยสัจอนุปุพพิกถาห้าประการได้แก่ ทานกถา พรรณนาทาน ศีลกถา พรรณนาศีล สังฆกถา พรรณนาสวรรค์ คือความสุขที่พรั่งพร้อมด้วยกาม กามาทีนวกถา พรรณนาโทษของกาม และประการสุดท้าย เนกขัมมานิสังสกถา พรรณนา อานิสงส์แห่งการออกจากกาม ครั้นจบอนุปุพพิกถาแล้ว ทรงแสดงอริยสัจสี่ ซึ่งทุกท่านณที่นี้ ทราบกันดีอยู่แล้ว จึงจะไม่กล่าวถึง แต่ฉันยังไม่ทราบเลยจ้ะหลวงพ่อ แม่ชีป่วนอุทธร ผมก็ยังไม่ทราบครับ เห็นแม่ชีกล้าบอก บุรุษที่แอบรักเขาข้างเดียวจึงบอกบ้าง เอาล่ะ เรื่องอริยสัจสี่ค่อยว่ากันเมื่อไปถึงสถานที่ที่ทรงแสดงปฐมเทศนา ขณะนี้เราอยู่พระเวฬุวัน อันเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ จึงต้องพูดถึงก่อน ท่านพูดตัดบทจากนั้นจึงบรรยายต่อ เมื่อทรงแสดงอริยสัจสี่จบลง พระเจ้าพิมพิสารและข้าราชบริพาร จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คน ได้บรรลุโสดาปัตติผล อีกหนึ่งหมื่นคน เกิดความเลื่อมใส ในพระรัตนตรัย พระเจ้าพิมพิสาร จึงนิมนต์พระพุทธเจ้า พร้อมด้วยภิกษุบริวาร หนึ่งพันองค์ ซึ่งเคยนับถือไฟมาก่อน แต่ภายหลังได้เปลี่ยนมานับถือพระพุทธศาสนา พระขุนทศถามขึ้นว่า ที่เรียกว่าพวกชฎิลใช่ไหมครับ ผมเคยเรียนเกี่ยวกับชฎิลสามพี่น้อง พี่ชายคนโตชื่อ อุรุเวลกัสสปะ น้องชายชื่อนทีกัสสปะ และขยากัสสปะ พวกเขาสำคัญตนผิดว่าเป็นพระอรหันต์ พระพุทธเจ้าจึงต้องทำลายทิฏฐิของพวกเขา โดยการใช้ฤทธิ์ปราบฤทธิ์ จนในที่สุดชฎิลสามพี่น้องและบริวาร จึงยอมแพ้และขอบวช พระพุทธเจ้าทรงแสดงพระธรรมเทศนาชื่อ อาทิตตปริยายสูตร โปรดภิกษุชฎิลยังผลให้ทุกท่านได้บรรลุอรหัตผล ท่านเกิดจำเรื่องที่เคยเรียนมาได้ หากไม่มาแสวงบุญในครั้งนี้ ท่านก็ลืมไปแล้ว ท่านพระครูจึงย้ำว่า คณะของเราได้มัคคุเทศก์เพิ่มขึ้นอีกหนึ่ง คือพระขุนทศ ไม่แน่นะ กว่าจะถึงวันกลับ อาจมีพระและโยมที่สามารถยึดอาชีพมัคคุเทศก์ได้สบาย แม่ชี อยากเป็นมัคคุเทศก์กับเขาบ้างไหม ท่านถามแม่ชีป่วน อยากจ้ะหลวงพ่อ แต่คงยาก เพราะฉันขี้ลืม ได้หน้าลืมหลัง ฉันคงไม่มีบุญอย่างหลวงพ่อหรอกจ้ะ แม่ชีพูดอย่างรู้ขอบเขตความสามารถของตน ไม่มีก็สร้างได้ บุญกุศลเป็นสิ่งที่สร้างขึ้นมาได้ โยมยังดีกว่าอาตมา ที่ไม่เคยสร้างบาปมาก่อน อาตมานี่ สร้างบาปสร้างกรรมมามากมายเหลือเกิน แต่พอบวชแล้วก็สร้างแต่บุญ เวลาบาปมาให้ผล บุญก็ช่วยไว้ได้ ตอนรถคว่ำคอหัก ถ้าไม่เพราะสร้างบุญไว้ อาตมาตายไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แม้ อยากฟังเรื่องของหลวงพ่อจัง นิมนต์หลวงพ่อเล่าให้ฟังได้ไหมจ๊ะ ถ้าอยากฟังก็ต้องไปฟังที่วัดป่ามะม่วงโน่น ที่นี่เป็นแดนพุทธภูมิ ต้องฟังเรื่องพระพุทธเจ้า หลวงพ่อครับ บุญกับบาปหักลบกันได้ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่น เราทำกรรมชั่วมามาก เราก็มาทำกรรมดีเพื่อหักล้างกรรมชั่ว คนถามคือหนุ่มน้อยที่รับจ้างบิดามารดา มาแสวงบุญ หนูถามดีมาก เอาล่ะ ให้หลวงพ่อบรรยายเรื่องโอวาทปาติโมกข์จบก่อน แล้วจะอธิบายให้ฟัง ท่านบอกหนุ่มน้อย